สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะก็มาเจอกับเลขธูปนะคะ มาพบกันกับเลขธูปนะคะ ของงวดประจำวันที่ สิบ นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ที่ สิบ ถูกต้องเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ จะเพิ่งจะตื่นนะคะ ตอน สิบเอ็ด โมงเนี่ยค่ะ ตื่นตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ เดี๋ยวแนวทางไหนนะคะ ที่ เอฟ ซี ขอมานะคะ ที่ยังไม่ได้ลงเด้อ เดี๋ยวรีบลงให้นะคะ ทุกคน แอดอึนมึนงงอยู่นะคะ โอ้ อึนมึนงงอยู่จ้ะ โอ้ย ง่วงคัก เอามาดูกันนะคะ งวดนี้เจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะ จะให้ตัวไหนนะคะ งวดที่ผ่านมา เอ๊ะ เลขธูปคือตามตูดเนาะ สามเจ็ดนะคะ ตามตูดน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ งวดก่อนแอดก็โอ้ย เว้าตามความจริงแล้วค่ะ ขาดทุนย่อยยับเลยค่ะ เสียดายนะคะ อุตส่าห์ออก สามเจ็ดนะคะ แต่ว่ามันตายสูตรอื่นหมดเลยนะคะ สามเจ็ด โอ้ย แอดได้อยู่ได้ค่ะ สามเจ็ด งวดก่อน แต่ว่าได้ซ่อมค่ะ เอา มันตายสูตรอื่นนะคะ สูตรอื่นแอดไปไม่ได้เลย โอ้ หู หูจังสิไปสูตรล้านดีกว่าเฮ้ย สูตรล้านนี่เข้าตัวเจาะเลยเนาะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางวันนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหนนะคะ ศูนย์หกข่อยกับบ่มาจักเถื่อ เอาวันนี้แหละค่ะ ตัวไหนจะมานะคะ โอ้ยจักเลขเอียงด้วยนี่ แอดก็เพิ่งตื่นนะคะ ทุกคน อื่นมึนงงอยู่ เดี๋ยวไปตอบ เอ่อ คอมเมนต์ เอฟ ซี เด้อจ้ะ ที่จริงเม็ดเดียวแอดชอบสองเลยทุกคน แต่ว่าเนาะ แอดก็มักสองอยู่ด้วยจ้ะ เอาสองมาแล้วนะคะ ทุกคน โอ้ย แต่ว่าแอดคือฟันแปดศูนย์บนเนาะ โอ้ย แอดว่ามันบ่น่าแม่นนะแปดศูนย์บาทนี่ เอาเอาทุกคนแคปเอาเด้อค่ะเลขหยังนี่ เลข เลขศูนย์หรือเลขสอง เสียงอะไรนะ เอาเสียงแม่บ่ นึกว่าเสียงไอ้กาแฟ เอาแคปเอาเลยค่ะทุกคน เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน โอ้ย แอดก็ โอ้ย เลขศูนย์หรือเลขสองนั่น เอาเลขศูนย์ทำไมเป็นแบบนี้คะ เหมือนเลขสองเลย โอ้ย เลขอีหยังนั่น โอ้ย อ๋อแอดคือเห็นเป็นเลขสองหนึ่งอยู่บ่คะนี่เอาตัวเดียวกันเนาะเจ้าที่เพิ่นบอกเอาเบิ่งไกลๆคือเลขศูนย์นี่ค่ะทุกคนเอาเบิ่งไกลๆคือเลขสองดูอีกทีนึงเหมือนสองหนึ่งเลยนะคะสองหนึ่งก็จะคือได้เลขพี่น้องแอดหลานก็ทำสูตรบนให้นะคะลองดูเด้อค่ะสูตรบนนะคะทุกคนโอ้ยตื่นขึ้นมาสิหิวข้าวโลดข้อยเจ็บหลังคักจ้ะปวดหลายเดี๋ยวเดี๋ยวแนวทางหลานนะคะเดี๋ยวตามให้ค่ะตามให้เดี๋ยวแอดดูก่อนนะคะไม่ใช่นางส่งมาแล้วบอกแอดเพิ่งตื่นนะคะเพิ่งตื่นเมื่อคืนนี้ก็รอจนถึงตีสี่นะคะตีสี่ตีห้านี่แหละเมื่อคืนนี้รอแนวทางของนางนะคะเอ๊ะตีใดวะบ่แม่นเนี่ยตีห้าตัวตีสี่แอดยังไปนั่งกินข้าวอยู่ตีนั่นแหละแอดก็หลับบาดนี้ <laughs> นั่งท่าแนวทางหลับบาดนี้ห่วยบ่มาจักเทื่อข้อยก็หลับตัวมันก็สินอนบ่จักหลานมันตื่นหรือยังเฮ้ยนางน่าจะส่งทิ้งไว้ในไลน์แล้วหรือเปล่านะคะเดี๋ยวแอดเข้าไปดูให้นะคะทุกคนเด้อเออมาแล้วล่ะค่ะปกติแนวทางนางมามาไวนะคะแต่ว่านางติดเรียนค่ะวันนี้นะทำแล้วแอดก็ให้นางทำแนวทางบนให้นะคะนางก็มึนคือกันอึนมึนงงเหมือนกันนะคะทั้งฮานอยทั้งอันนั้น <laughs> เฮ็ดหลายอันหลายจะแม่นงงค่ะห่วยไผอยากบอกให้สูตรบนแอดหลุดดีเนาะโอ้เจ็บหลังค่ะเดี๋ยวแอดไปเบิ่งแนวทางให้เด้อน่าจะมาแล้วล่ะค่ะของหลานนะคะเดี๋ยวอัดคลิปให้แอดยังไม่ได้เข้าเรียนรีบมาจุดธูปให้ เอฟ ซี นะคะโอ้ยมันเป็นเลขสองหรือเลขศูนย์นั่นค่ะเบิ่งกันแหน่นั่นมันเลขอีหยังหวยเบิ่งจังหนึ่งก็คือศูนย์หนึ่งเนาะว่ากันไปเนาะงวดก่อนนี่เอ๊ะแต่ว่าเลขธูปเราตามตูดนะคะสามเจ็ดแต่เสียดายค่ะเอาลองเบิ่งค่ะทุกคนลองเบิ่งโอ้ข่อยคือเจ็บแขนเจ็บขาปวดโตไปหมดเลยบ่แม่นผัวถีบตกเตียงบ่เฮ้ย <laughs> โอ้ยชะอมทำไมมันสูงอย่างเนี้ยโอ้บ่มีไผลงไปอันนี้ชะอมบ่มีไผตัดชะอมเลย เออ ศูนย์ศูนย์บ่ทุกคนหรือสองศูนย์คะนี่ หวยอิหยังคือมีแต่ศูนย์ค่ะ เอาลองเบิ่งเด้อเจ้าที่มักไปอันนี้เด้มักไปฮานอยเด้ ลองเบิ่งจะเป็นตาคืออยู่บ่ โอ้ยแปลซอยแอดเนี่ยมันสองหรือเลข สอง สองบ่ค่ะสองหรือหนึ่งหรืออิหยัง เอ๊ะเลขแปลกๆเนาะทำไมเลขมันซ้อนกันแปลกๆทุกคน เอ๊ะเลขแปลกๆค่ะงวดนี้ มันสิออกเบิ้ลซะบ่ให้มันแล้วซะ โอ้ยแอดก็อึนมึนงงอยู่แถวๆนี้ล่ะค่ะ ง่วงค่ะ โอ้มีเก่าอยู่บ่เนาะเฮ้ย เดี๋ยวจุดธูปเสร็จนะคะไปดูแนวทางหลานให้ น่าจะมาแล้วล่ะค่ะทุกคนนะคะ หวยปกตินางบ่ช้าเด้ค่ะ นอกจากจะติดเรียนนะคะติดกิจกรรมนะคะนางก็จะทำให้ช้าหน่อย แต่ว่าฮานอยกับไอ้นี่ก็ลงไปแล้วเนาะฮานอยกับ สูตรบนนี่มาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ โชคดีนะข่อยตื่น หวยแอดก็ว่าแอดตื่นไวอยู่ได้สิบเอ็ดโมง เนาะ มันบ่แม่นศูนย์สิมาอีหลีบ่ตามบักหลายงวดบ่มาสิมางวดนี้บ่ศูนย์ จักเลขอิหยังดอกค่ะนะ ดูไม่ออกค่ะเลขซ้อนกันแปลกๆนะคะงวดนี้ จะเหมือนหนึ่งศูนย์ก็เหมือนเลยนะ พ่อกับแม่กินข้าวกับหยังวะ หิวเลย ศูนย์สอง สองก็เหมือน ศูนย์ศูนย์ก็เหมือนนะคะทุกคน โอ้ย แปลให้ข่อยเนี่ย เลขคือซ้อนกันเป็นแปลกๆค่ะงวดนี้ โอ้ย จะเป็นเลขอีหยังดอก มุนอุ้ยปุ้ยอยู่จ้ะ โอ้ วันนี้นะคะ ดวงไผดวงมันเด้อเฮ้ย เม็ดเดียวบ่แม่นแอดให้เก้ามันสิมาหกบ่จ้ะทุกคน งวดก่อนนี่แอดให้หกมาเก้านะคะ งวดนี้แอดให้เก้ามันสิมาหกตัว โอ้ เลขอีหยังนี่ ทุกคนเลขธูปคือเป็นแนวนี้ <laughs> ทำไมเลขมันซ้อนกันหลายตัวเหลือเกินนะคะทุกคน โอ้ย อีหยังเนาะบาดนี่แปลให้แอดนำเนี่ย หนึ่งศูนย์ก็เหมือนนะคะ ตรงเลขศูนย์นั่นก็เหมือนเป็นหนึ่งศูนย์เนาะ อันนี้ก็เหมือนเลขหกก็เหมือนเลขเจ็ดก็เหมือน โอ้ย เบิ่งกันเอาเด้อ จักอีหยังคือเป็นแนวนี้บาดนี้จ้ะ โอ้ ตายกู กูไปตำบักหุ่งกินก่อนนะเฮ้ย เอามาซอยแอดเบิ่งเลขธูปเนี่ยคือเป็นแนวนี้ <laughs> ทุกคน ผู้ใดเห็นเป็นเลขหยังเนี่ย โอ้ อิงคือหลายโตแท้จ้า ว้ายตายแล้ว เอาเบิ่งกันเอาเด้อ ไผตาดีบาดนี้ ตาดีได้ตาร้ายก็ได้ค่ะ โอ้ เจ็บหลังเฮ้ย โอ้ อินทผลัมงามค่ะ พอดีเลยแอดจุดธูปแล้วก็เที่ยงพอดีเนาะ โอ้ กินข้าวเที่ยงพอดี โอ้ย ข้าวเช้าแอดกินแต่ตีสี่พู้นเด้อเมื่อคืน แอดหิว กินนมจีน โอ้ย จะแม่นเลขอิหยังดอกซ้อนกันพู้นดอกบักหลายหนึ่งค่ะ เอาเบิ่งกันเอา <laughs> โอ้โห ตายบ่ว่า โอ้ แต่ว่าหกเจ็ดชัดเจนจังเลยนะคะทุกคน โอ้ย เบิ่งกันเอาเด้อบาดนี้ เบิ่งกันเอาเด้อพี่น้อง จักแม่นตัวใด โอ้ ผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จะมันเลขอีหยังนั่นน่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวไปตามแนวทางร้านให้จ้ะ ไปเข็นข้อเอากันโอ้ยมาแล้วละแอดว่าเด้อไปเบิ่งในไลน์ก่อนจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ